นานยังอ่ะ นานยังอ่ะ หรอ แล้วที่ผมแค่เนี้ยรถ เขาพุ่งมาเลยเหรอพี่ โอ้โห แป๊บนึงนิดนึง คำกล่าว ไม่อะไรหรอกนิดนึงอ๋อเนี่ยชนกระบะเหรอ รถเก๋งพุ่งชนเลยนะ อันตรายแล้วถ้าเกิดชนไปแล้วมันหลุดระเบิดนะ มันกลัวเลย ฮะ ตะแกรงคว่ำนี่เลยเหรอ โอ้ นี่ลอยนะลอย ดู เดี๋ยวไปถามแคชเชียร์
พนักงานนั่นอยู่
แล้วแคชเชียร์อยู่ปะ หรอสัมภาษณ์ ใครได้บ้าง การให้ฟังหน่อยว่า
โอ้ผมไม่รู้เท่าไหร่ผมก็ว่าหยุด
หรอแล้วมีใครเห็นบ้างไหม มีพนักงานใครเห็นบ้าง
เขาเลิกงาน
หรอ เล่าให้ฟังหน่อยดินิดเดียว
ถามผู้หญิงคน
ตอนนั้นกี่โมงไม่รู้ดึกแล้ว
ประมาณช่วง
ตีสามมาเร็วพุ่งออกมาอย่างนี้เลย
ใช่เห็นต้องดูในคลิปอะค่ะ
อ๋อ
ต้องดูในคลิปอะเพราะว่าหนูไม่อยู่กันด้วยหนูออกกะกันแล้วรู้ออกกะแล้ว
พี่
ใช่
ชื่ออะไรอ่ะขอชื่อหน่อย
มาเร็วมาทางนั้นอะมาเร็วแล้วเหมือนแบบเขาหักอะ
พุ่งชน
เขาหักใช่มันกระเด็นมานี่เลย
แรงไหมพี่
ก็แรงอะค่ะ
ถ้าเกิดว่าถ้าวันนั้นชนมาแล้วมันเกิด สิ่งที่ไม่คาดคิดเป็นไงบ้างพี่
อืม
น้ำมันเยอะไหม
ก็น่าจะเยอะอยู่นะคะก็มันเป็นตั้งตู้เลยอะ
หรอ
ก็กลัวเหมือนกันแหละ
แต่ดีโชคดีที่มันไม่
ใช่ไม่มีประกายไฟไม่มีอะไร
โหถ้ามีประกายไฟเป็นไงบ้างครับ
น่าจะลุก <laughs> หน้าไฟน่าจะลุก
<laughs> แล้วคนเจ็บมีบ้างไหมครับ
น่ากลัว ก็เห็นเขาบอกว่าคนที่มาเจ็บก็แค่เจ็บอะก็
เราคล้ายๆแบบคนขับเขาหลับในเขามาคนเดียว
อ่าฮะ ครับ
เขาก็คล้ายๆเขาจะหลุดโค้งมาแล้วเขาตกใจปุ๊บแล้วเขาก็หักรถเข้ามาเลยแบบจะหักรถออกมาเนี่ย
เข้ามาในปั๊ม อืม อือฮึ
แล้วมันก็ชนที่ตู้เลย
อือฮึ แล้วตอนนั้นถ้าเกิดชนตู้แล้วมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่จะยังไงบ้างครับ
โอ้ตอนนั้นก็ น้องเขาจะวิ่งมาหาผมก่อนน้องอยู่ที่ตู้แคชเชียร์ใช่ไหมล่ะเขาก็วิ่งมาหาผมก่อน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้ามีเหตุการณ์อย่างนั้นก็แจ้งน้องว่าเรามี ใช้ถังดับเพลิงระงับเหตุอะไรประมาณนี้ไว้ก่อนอยู่แล้วอะครับ
อือ อือฮะ
มีการฝึกซ้อมอะไรเกี่ยว
แล้วตอนนั้นเราช่วยคนเจ็บไหมพี่ ลูกน้อง
ก็ ตอนผมออกไปครับคนเจ็บเขาคลานออกมาแล้ว
อ๋อ
เขาก็เดินออกมาจากรถ
อืม อือฮึ
อ๋อ
รถทับเดี๋ยวแล้วคลานออกมาปุ๊บแล้วก็จะมีรถสายตรวจเขาก็วิ่งกลับมาเขามาตรวจพอดีเขาก็วิ่งเข้าแวะเข้ามาดู
อือ
คนที่เห็นเหตุการณ์พวก รถที่ขับรถผ่านไปมาเขาก็เห็นแล้วเขาก็กลับมาดู
เอามาช่วย
มาช่วย ใช่
อืม แล้วตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นพี่ยังไงบ้าง
ๆก็ตั้งสติก็ตอนนั้นเครื่องยนต์ก็ยังไม่ดับ
อ่าฮะ
ก็พยายามทุกคนพาช่วยกันดับเครื่องก่อน
อ่าฮะ
แล้วก็ เข็นแล้วก็ดันรถให้มันปกติแล้วก็เข็นออกมาข้างนอกก่อน
เออหวั่นว่าจะเกิดอันตรายอะนะ
ใช่ๆแต่ทางตู้น้ำมันของเรามันจะมีระบบอันนี้ด้วยอยู่แล้ว
safety
ใช่เวลารถกระแทกตู้แรงๆปุ๊บมันก็จะดีดๆๆน้ำมันก็จะไม่พุ่งอะไร
อืม ตอนนี้ประกันเป็นไงพี่ ค่าเสียหายค่าใช้จ่าย
ก็ตอนนี้ผมรอแค่ค่าใบซ่อมตู้ ครับก็ยื่นประกันเขาก็ติดต่อมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ อืม แล้วเอาเรื่องเอาอะไรกันไหมครับ
อ๋อไม่มีทางตำรวจก็ไม่ได้ติดใจ ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าเขา มาแล้วในที่เกิดเหตุรถสภาพรถอะไรไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีขวดเบียร์อะไรเขาก็
ก็
อืม
เขาหลับในมา
ชดใช้ไปตามกระบวนการ
ใช่ๆเขาก็มาประกันเขาก็ติดต่อมารับชดใช้ปกติครับไม่มีอะไร
ครับ อ๋อ
ก็ตอนนี้ก็รอแค่ขั้นตอนการ
ซ่อม
ซ่อมตู้แล้วผมก็จะส่งเอกสารให้ประกันแค่นั้น
อืม